นับตั้งแต่ค.ศ. 1993 เป็นต้นมา มีผู้ปฏิบัติมากมาย ได้อาศัยการพัฒนาศักยภาพด้านสุขภาพในร่างกายเป็นด่านนำร่อง รวมทั้งโรคลูคีเมีย มะเร็งในน้ำเหลือง เนื้องอกชนิดผสมในต่อมน้ำลายใกล้หู เนื้องอกในมดลูก และโรคเรื้อรังซับซ้อน หลายโรคที่รักษาให้หายยาก บางโรคมีประสิทธิผลที่โดดเด่น นอกจากนี้ยังมีโรคไต กระเพาะ ลำไส้ หัวใจ และหลอดเลือด ตับ ถุงน้ำดี และโรคข้ออักเสบรูมาติซึม โรคประสาทประเภทต่างๆ โรคเกี่ยวกับการไหลเวียนของโลหิต ตลอดจนโรคผิวหนังเป็นต้น ล้วนแต่พัฒนาได้ผลอย่างน่าอัศจรรย์ ในระดับที่แตกต่างกันไป บ้างมีประสิทธิผลที่ค่อนข้างเด่นชัด นับว่าเทคนิคเต้าเต๋อซิ่นซี เป็นวิธีธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ที่ใช้อู๋เหวยอย่างชาญฉลาดจริงๆ ปัจจุบันมีผู้คนจำนวนไม่น้อย เวลาป่วยเล็กน้อย ก็รับประทานยากันยกใหญ่ ไม่ป่วยไม่ไข้ ก็ทานยาบำรุง เจตนาของผู้คนเหล่านั้น คงจะเพื่อเสริมสุขภาพร่างกาย แต่ผลที่ได้มักจะตรงกันข้าม นี่เป็นการบำรุงรักษาสุขภาพที่ผิดพลาดจริงๆ คนสมัยโบราณ มีความระมัดระวังในการใช้ยามากตลอดมา จากตำราซู่เหวิน ทฤษฎีว่าด้วยกาลเวลา และวิถีแห่งพลังลมปราณของอวัยวะภายใน ได้บอกกล่าวแก่ผู้คนทั้งหลายนานมาแล้วว่า ยาพิษมีไว้ขับพิษ ธัญพืชทั้งห้ามีไว้หล่อเลี้ยง ไม้ผลทั้งห้ามีไว้เกื้อหนุน พืชผักทั้งห้ามีไว้เสริมพลังชีวิต กับรสชาติผสมผสานกลมกลืนกัน เพื่อเพิ่มพูนพลังแก่นสารชีวิต คำพูดดังกล่าวนี้ มีความหมายอยู่สองนัยด้วยกันคือ นัยที่หนึ่ง บทบาทของยานั้นมีขีดจำกัด เพียงใช้เพื่อขับโรค การเพิ่มพูนพลังชีวิต ยังต้องอาศัยอาหารการกินเป็นสำคัญ ภาษิตพื้นบ้านกล่าวว่า โสมหนึ่งชั่ง มิอาจเทียบเท่าข้าวสารหนึ่งลิตร ซึ่งอธิบายเรื่องนี้ให้เห็นภาพพจน์ได้ดียิ่ง นัยที่สอง ขึ้นชื่อว่าเป็นยา ล้วนแต่มีพิษ ผลข้างเคียงทั้งสิ้น ซึ่งอาจมีคุณประโยชน์ร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่ง ขณะเดียวกัน ก็อาจจะให้โทษแก่ร่างกายอีกส่วนหนึ่ง หากใช้ไม่เหมาะสม ใช้พร่ำเพรื่อ หรือใช้ผิดประเภท ย่อมเกิดผลที่ไม่ดีตามมาแน่นอน ทำให้โครงสร้างอวัยวะภายในร่างกายถูกทำลาย กระทั่งเป็นอันตรายถึงชีวิต คนโบราณท่านว่า ยามีไว้สำหรับบำรุงรักษาสุขภาพ ขณะเดียวกันก็ทำลายสุขภาพด้วย นี่เป็นคำกล่าวที่มิได้เกินความเป็นจริงเลย มักจะได้ยินคำบอกเล่ากันบ่อยๆว่า ยาสมุนไพรจีนไม่มีผลข้างเคียง กินมากเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร แต่ความเป็นจริงหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ขอนำตัวอย่างเรื่องโสมมากล่าว โสมเป็นยาบำรุงพลังชีวิตได้ดี แก้กระหายน้ำ ทำให้ชุ่มคอ ปรับดุลยภาพและบำรุงร่างกาย หากเป็นผู้ป่วยไข้รับประทาน กลับจะช่วยเสริมปัจจัยลบ ที่ทำให้เกิดโรคภายนอก หรือเพิ่มอุณหภูมิภายในร่างกายให้สูงขึ้น ทำให้อาการเจ็บป่วยทรุดหนักมากยิ่งขึ้น ดังนั้น แพทย์ผู้ลือชื่อในสมัยราชวงศ์ชิง นามว่า สวีหลิงไท เคยกล่าวไว้ว่า แม้ว่าจะเป็นสมุนไพรชะเอมและโสม หากใช้ผิดอาจให้โทษ นับเป็นยาประเภทมีพิษทั้งสิ้น โสมยังเป็นเช่นนี้ และนับประสาอะไรกับยาชนิดอื่นๆเล่า ผลข้างเคียงจากการใช้ยาแผนปัจจุบัน จะยิ่งเด่นชัดกว่าอาทิ การใช้ยาสเตรปโตไมซิน กานาไมซิน และเจนตาไมซิน อย่างพร่ำเพรื่อ จะเป็นเหตุให้หูอื้อ หรือหูหนวก และการรับประทานยาระงับปวดปริมาณมากๆเป็นเวลานาน จะทำลายไตได้ แม้แต่ยาแอสไพรินที่นับว่าธรรมดาที่สุด ยังทำลายเยื่อบุกระเพาะอาหารได้ รับประทานปริมาณมาก เป็นเวลานาน ทำให้เลือดแข็งตัวยาก เป็นเหตุให้เลือดออก จากคำรายงานของศูนย์ตรวจสอบผลข้างเคียงจากการใช้ยาแห่งชาติระบุว่า ผู้เสียชีวิตจากการต้องพิษยาแต่ละปี มีถึง 192,000 คน ผู้ต้องพิษร้ายแรงจากผลข้างเคียงของยา มี 500,000 คน ผู้ต้องพิษเพราะยาต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาล มีสูงถึง 2,500,000 คน ถึงเวลาที่ผู้คนทั้งหลาย ควรต้องตระหนักตื่นตัวกันเสียที คุณหลัวอี้ชิว เภสัชกรอาวุโสประจำสถาบันวิจัยค้นคว้าอุตสาหกรรมเภสัชแห่งนครปักกิ่ง กล่าวด้วยความรู้สึกอันลึกซึ้งว่า ดิฉันเป็นผู้ทำงานค้นคว้าวิจัยทางด้านยา และรู้ดีว่า ยกเว้นวิตามินแล้ว ยาทุกชนิด ล้วนแต่มีผลข้างเคียงทั้งสิ้น นับแต่ดิฉันได้ศึกษาปฏิบัติเทคนิคเต้าเต๋อซิ่นซี ก็สามารถขจัดโรคกระดูกงอก และโรคประสาทเสื่องซึมได้ อันเทคนิคนี้ใช้ถ้อยคำภาษาเป็นข้อมูลพื้นฐาน และถ้อยคำภาษานี้ไม่มีผลข้างเคียง แต่มีประสิทธิภาพปรับเปลี่ยนสุขภาพ และป้องกันโรคให้แก่ร่างกายได้ทั่วทุกด้าน เสริมสมรรถภาพภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สูงขึ้น ซึ่งเป็นบทบาทที่ตัวยาใดๆไม่สามารถมีได้ และนี่ก็คือหัวใจแห่งปรัชญา ใช้อู๋เหวยอย่างชาญฉลาดของท่านเหล่าจื่อนั่นเอง ท้ายสุดนี้ขอกล่าวย้ำอีกครั้งว่า คัมภีร์เต้าเต๋อจิง ครอบคลุมปัญหาทุกแง่มุมและทุกด้าน ดังนั้น การพัฒนาจุลจักรวาล ร่างกายคนของเทคนิคซอฟต์แวร์ เหลาจื่อเต้าเต๋อซิ่นซี ครอบคลุมทุกแง่มุมและทุกด้าน เช่นเดียวกัน ส่วนการพัฒนาศักยภาพด้านสติปัญญาของร่างกาย ได้ช่วยผู้คนเสริมสร้างความสามารถ ในการสลายภัยพิบัติด้วยตนเอง ฝึกฝนหลอมหล่อ และยกระดับขั้นจิตวิญญาณด้วยวิถีอยู่เย็นเป็นสุข อันเป็นความใฝ่ฝันของทุกคน การที่จะได้รับผลอันพิศวงจากการใช้อู๋เหวยอย่างชาญฉลาด จำเป็นต้องสร้างขึ้น บนพื้นฐานการฝึกฝนหลอมหล่อ ให้จิตสงบนิ่ง และจิตใจยืนหยัดฝึกฝนยาวนาน ทำให้ ทุกท่านที่ศึกษาเต้าเต๋อซิ่นซี จงมีความสุข สมความปรารถนา ประสบแต่สิ่งมงคล ขอให้ทุกท่านที่ศึกษาปฏิบัติเทคนิคเต้าเต๋อซิ่นซีอย่างจริงจัง จงหลีกพ้นจากโรคภัยนานา มีสุขพลานามัยสมบูรณ์ และมีอายุมั่นขวัญยืน